ตุ้ยนี่ lucky number ไว้ตรงอสังหาริมทรัพย์นี่เลยรอบๆโปตุ้ยเนี่ยมีมีบ้านมีที่ดินมีอะไรเยอะเห็นไหมเออกระตุ้นที่ดินกระตุ้นบ้านนะใครไม่มีบ้านโอเคยังมีเยอะนะเดี๋ยวไม่จบ <coughs> โลโก้ โลโก้เนี่ยเหมาะที่จะเอาไว้ตรงเนี่ยเจริญเติบโตเจริญพัฒนาเราสังเกตไหมนามบัตรที่เขาใช้กันนะ เนี่ยบางทีโลโก้มันเขาจะเอาไว้ตรงนี้อ่านี่ล่าสุดนี่จะเป็น นามบัตรของคนอื่นนะพอดีอันเนี้ยเขาโลโก้เขาเอาไว้ตรงนี้เห็นไหมมันจะบริษัทนี่เจริญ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 อะไรเนี่ยนะโลโก้อ่าแต่เดี๋ยวดูว่า <coughs> มีไหมแต่พวกเราไม่มีอ่ะโลโก้เอาไว้ตรงหัวมุมอ่า เดี๋ยวเราจะบอกอีกนะอันนี้ก็ชื่ออยู่ตรงนี้เห็นไหม หรือว่าเอาไว้ด้านซ้ายมือก็ได้ด้านซ้ายมือคือว่าตรงที่มนุษยสัมพันธ์เราเจอบริษัทอ่าอะไรนะ ซัมซุงหรือว่า ไอ บี เอ็ม สิงคโปร์แอร์ไลน์อ่าอะไรอะไรบริษัทพนักงานหรือว่าเจ้าของอะไรที่แบบดังๆอ่ะเราเห็นอ่าอ่าอะไรนะประกันภัยหรือว่าอะไรพวกสมมติโลโก้เขาจะอยู่ตรงที่มนุษยสัมพันธ์ตรงชื่อเสียง อ่ามนุษยสัมพันธ์ในชื่อเสียงเจอปุ๊บนี่โอ้โหรู้เลยว่าโอ้โหบริษัทนี้ดังมากมีชื่อเสียงมากนะ <coughs> อ่ะรูปภาพรูปภาพเมื่อกี้เราคุยแล้วแล้วแต่เราจะเอาชอบเราจะเอาใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้แต่อาตมาที่แรกอาตมาก็ไม่ใส่นะรูปภาพอาตมาไม่มีเป็นคล้ายๆของแจ็คอาตมาชื่อไว้ตรงนี้อ่าเสร็จแล้วทำไมตอนหลังเนี่ยมี ไอ คิว อาร์ code มาไปไต้หวันเอ๊ะทำไมนามบัตรเขามี คิว อาร์ code เขาไม่ใส่ใส่อะไรนะอันนู้นอันนี้อันนั้นไม่ใส่เลขอะไรนะ เลขโอนตังเลขธนาคารเลขอะไรละเพราะว่าเดี๋ยวนี้มันการนะนะตั้งแต่โควิดมาเนี่ยเขาใช้สแกนกันหมดสแกนจ่ายสแกนจ่ายเออเขาท่าดีเหมือนกันเราก็ตามอะไรว่าทุกอย่างเนี่ยเราก็ต้องตามโลกให้ทันนะนะเลขสามอาตมาเนี่ยมันคือว่าโลกไปถึงไหนนะอาตมาก็ตามทันเขาจะไปอังคารอาตมาก็ไปดาวอังคารด้วยนะเพราะเราต้องตามโลกทันเออตอนหลังเลยก็ พิกัดเนี่ยบางทีที่อยู่เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ใส่พิกัด จี พี เอส ใส่ปุ๊บสแกนปุ๊บกดปั๊บมาถึงนี่เลยอ่าเนี่ยนะแล้วเดี๋ยวนี้มันมีนามบัตรดิจิตอลโอ้โหบางทีลูกศิษย์ที่มาเรียนรุ่นที่ ยี่สิบแปดยี่สิบเจ็ดยี่สิบหกเขาบอกกันมามีนามบัตรดิจิตอลเนี่ยแผ่นเดียวเนี่ยแปดร้อยดูของโปรตุ้ยนี่แผ่นยี่สิบเนี่ยเราว่าแพงแล้วใช่ไหมแพงไหมในในใจพิษไหมตอนนี้มันมีนามบัตรดิจิตอลนามบัตรดิจิตอลคือว่าแผ่นหนึ่งเนี่ยแปดร้อยแต่เราไม่มีเป็นร้อยแผ่นเราทำแค่แผ่นเดียวเนี่ยแปดร้อยเวลาใครจะอะไรนะใครจะหาข้อมูลเรา ติดเข้าไปเลยใน YouTube ใน Facebook ในเบอร์โทรมือถือมีอะไร Instagram หรือว่า ทุกอย่างมีหมดเลยนี่แหละแต่ไม่รอบรอบนี้นำบัตรอาตมาหมดแล้วเดี๋ยวอาตมาจะต้อง ติดต่อลูกศิษย์ที่ว่าอาตมาจะลองทำสักแผ่น แค่ออกแบบคล้ายๆแบบนี้แหละเป็นเก้าช่องแบบนี้แหละเสร็จแล้วไงนะ ให้เขาไปวางโทรศัพท์ไม่ต้องแจกนามบัตรแล้วต่อไปพวกเราจะได้อยากได้นามบัตรอาตมาไม่ให้แหละคือว่าสแกนเนี่ย ติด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 เป็นเลยเราจะไปหาข้อมูลอาตมาสอนรหัสชีวิตอาตมาไปที่ไหนทำอะไรเมื่อไหร่โทรศัพท์เบอร์โทรที่ไหนตึ๊บออกขึ้นมาหมดเลย โอ้โหเดี๋ยวนี้มัน อ่าเขาว่าอะไรบัวพันเป็นพันปัญญาบัวลอยเนี่ยโลกมันหมุนเวียนเปลี่ยนไปไวมากนะไม่เหมือนอะไรนะอ่ามันไวมากเราตามไม่ทันจริงๆโอ้โหอาตมาว่าโอ้โหอาตมาว่าออกนามบัตรตอนนี้ใครเขาไม่ถือนามบัตรกันนะไปแจกนามบัตรนะเป็นอ่าเขาเรียกว่าเหมือนกับอะไรนะเหมือนกับ เอ ที เอ็ม เนี่ยเหมือนกับแผ่นมันแข็งมากเลยนะพระธาตุเลยอ่ะมันเหมือนกับอะไรนะใบขับขี่เหมือนกับอันนี้เลย แตะติดโอ้โหทำไมรู้ข้อมูลเราหมดเลย
ใช่
เราเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอันนี้ทำไหมทำไหมทำ
ทำไม่ได้
ทำอยู่ใช่ไหมที่ที่ของเราก็ทำอ่ะ
ค่ะ
โอ้โหงั้นนะแผ่นเท่าไหร่
ต้อง
นะ
ไวๆบอกแปดร้อย
แปดร้อยเหมือนกันนะโอ้แพงนะดูแล้วหารครึ่งสี่ร้อย
ไวไว ไวไวบอกแปดร้อย
ที่จริงมันไม่มีอะไรนะ มันแค่เขาไปคีย์ในคอมพิวเตอร์แค่นั้นแล้วเขาเอาการ์ดอันเนี้ยการ์ดเนี่ยพอถ้าถึงถึงอ่ะมันก็ประมาณสี่ห้าสิบบาทก็ ต้นทุนมันเป็นแผ่นๆเนี่ยแล้วก็เราจะเอารูปอะไรอะไรก็ได้
ไม่ถึงหรอกค่ะไม่ถึงหรอก
ไม่ถึงนะไหมถูกมากนี่แหละโอ้อาตมาแนะนำคุณอะไรนะ คุณชมพู่เนี่ยไม่ต้องเอาเป็นกระดาษหรอกแบบโหตุ้ยเนี่ยต้องจัดต้องส่งต้องอะไรโอ้โหหนักด้วยแล้วแผ่นยี่สิบบาทเปลืองตังค์ขายเอานำบัตรอันนี้เลยเดี๋ยวกี่คนละนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่สิบคนคนละแผ่นละแผ่นแผ่นละแปดร้อยโอ้โห เออแล้วหุ่นน้ำหนักเนี่ยขึ้นไปอีกสิบกิโลเลย ไม่ใช่ลดนะเนี่ยเอาละเดี๋ยวขออาตมาขอก่อนเลยนะเดี๋ยวเรา inbox กัน อะไรนะใต้โต๊ะนะว่าจัดฟรีแล้วอาตมาจะส่งไปคนไข้ไว้ให้เลยทำอะไรนะทำนามบัตรอะไรนะอิเล็กทรอนิกส์แล้วว่าอ่าเอ๊ะทำอ่ะมันทำทำได้ใช่ไหมเรามีมีลูกหนอกไหมโอ้โหโอเค
ทำได้ค่ะ
สัญญานะต้องทำให้อาตมาก่อนไปอินโดนี่นะ <coughs> โอเคเนี่ยแล้วแต่ว่าเราต้องการอะไรเราทำได้หมดเลยแล้วก็มันมีแค่ไอตัวดำๆเนี่ยนะไอ คิว อาร์ code เนี่ยมันมีแค่ตัวดำๆแต่ตัวดำๆเนี่ยเราจะไปวางมุมวางไว้มุมไหนแต่แต่ของของที่เขา ลูกศิษย์มาที่มันมาเรียนเขานั้นอ่ะเขาเอาไว้ตรงกลางเลยมีไอไอ คิว อาร์ code ตรงกลางๆเนี่ยอาตมา เอามือวางหัวเลยเครียดอย่างเดียวเลยแต่ถ้าอาตมาทำเนี่ยฮะเออคล้ายๆแบบนี้แหละแต่ไม่ใช่แผ่นนี้ มันจะออกเป็นอะไรนะ คิว อาร์ code อ่าแล้วก็สแกนปุ๊บมันก็จะเข้าบางทีไม่ต้องสแกนละถ้าเป็นพวก iPhone ไอโฟนวางปุ๊บมันก็ดูดละอ่าดูดรู้ข้อมูลเราหมดเหมือนกับเดี๋ยวนี้เห็นไหมที่ว่าคนจะดูดตังเราอะนะมันมีเครื่องใช่ไหมเราเอาเอาติดกระเป๋าเราโทรศัพท์เราปุ๊บหายสักหมดเลยอะไรนะอ่าเนี่ยบางทีอันตรายเหมือนกันเนี่ยนะ อันตรายใช่ไหมแต่อันนี้เป็นนามบัตรไงนามบัตรมันมีข้อมูลแค่แค่อะไรนะเบอร์ตรงเบอร์โทรติดต่อนะ อีมงอีเมลอะไรครบหมดอ่ะอันตรายใช่ไหม
ใส่ได้หมดค่ะ
ใช้ได้หมดเลยเนาะ คอนแทคเราแต่เขาว่าอันตรายว่ะ
ใช่ใช่คือมันจะมีแบบไปแตะแล้วแบบเขาก็รู้ข้อมูลเราหมดเลยค่ะ
อันตรายใช่ไหม อ๋อเขารู้ข้อมูลเราแต่ไอ้สำคัญรหัสธนาคารเราอย่าไปใส่ดิอ่าแต่ก็อันตรายเหมือนกันเดี๋ยวเราต้อง
คือแบบมีที่อยู่เบอร์โทรรายละเอียดเราอ่ะบางทีมิจฉาชีพมันก็ไปนี่แล้วค่ะอาจารย์
อ่า อ๋อเขาทำได้ใช่ไหมโอ้อันนี้เขาก็ยังต้อง
ได้ มันมันของมันของทั้งดีและลบอ่ะ
มัน มันถ้าถ้าเป็นแจกให้คนกันเองนี่ได้อยู่นะแต่ถ้าไปมิจฉาชีพไปล้มข้อมูลเราหมดนี่ก็เสี่ยงเหมือนกันใช่ไหมเอออันนี้ถูกละ
ได้ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
มาก็คิดอีกละขอคิดแล้ว เดี๋ยวเงินธนาคารมาพวกเราโอนมาให้อาตมานะโอ้โหรวมๆแล้วได้ตั้งหลายหมื่นแซบหายหมดไปเลยโอ้
ใช่ไปสแกนปุ๊บข้อมูลทุกอย่างรู้หมดเลยคุณทำอะไรมาบ้างอะไรเงี้ย
ยุ่งเลยเดี๋ยวอาตมาขอคิดหน่อยนะอ่า อาจารย์นี่ทำไมไวจังเลย อ้าวต่อไปสินค้า สินค้าเอาใส่ตรงไหน สินค้าสมมติว่าเรามีนวดตอกเส้นนวดถนอมอ่านวดถนอมสุขภาพอ่าตอกเส้นสีไพร อะไรนะแล้วก็อะไรนะ
มาข้างบน
อ่าถอดรหัสชีวิตเอาไว้ตรงมุมนี้ความสามารถพิเศษอ่าสินค้าเราต้องไว้ความสามารถสมมติเรามีนวดน้ำมันนวดออยนวดหน้าเด้งนวดท้องนวดอะไรก็ใส่ตรงนี้หรือว่าเราเราสินค้าเราเป็นอะไรนะมียามงยามองยาดมยาอะไรก็ใส่ตรงนี้เราทำอะไรเนี่ยเราต้องเอาใส่ตรงนี้พอคนมาดูปุ๊บโอ้อันนี้ทำธุรกิจอันนี้นี่เขาจะโฟกัสเข้าใจง่าย นะตรงความสามารถอันนี้มันจะขยายต่อแฟรนไชส์เราอนาคตเราต่อไป จับคนนี้ป๊บรู้เลยอ๋อ หมอบอสเป็นอะไรอ๋อเป็นหมอดูหมอบอสหมอกำลังหมอหมอกายภาพบำบัดหมออันนี้ทำได้หมดเลยไม้จิ้มฟันหนึ่งแล้วลบที่ว่าอะไรถ้าเอาสินค้าไว้ตรงนี้รับรองโอ้ สินค้าเราขายดีเลยนะแต่ถ้า เอาชื่อไว้ตรงนี้ใครใครเคยเห็นบ้างถ้าเราไปเห็นคนเอาชื่อไว้ตำแหน่งตรงนี้นะเป็นไงบ้างมีมีที่นำบัตรเมื่อกี้อาตมาในนั้นมีนะมีมีมีคนหนึ่งไปไหนละมาวางไว้ไหนละ อันนี้นี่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 แม่ <coughs> คนนี้อ่าที่เขาจัดการงานพระบรมธาตุสรีรธาตุที่เชิญมาจากอินเดีย คนนี้เป็น organize คนนี้นะอาตมาก็ไม่รู้จักหรอกก็ไปเยี่ยมนี่แหละแล้วก็เลยรู้จักเขานำบัตรให้หมอไก่อาจารย์ดูนำบัตรให้เนี่ยโอ้โหอาตมามือไก่หัวเลยอาตมาบอกว่าเนี่ยคุณเนี่ยทำงานแทนคนเป็นสิบคนเลยนะเนี่ยโอ้โหอาจารย์รู้ได้ยังไงอ่ะ ก็รู้ได้เราเรียนมา ก็บอกงี้ นี่ก็เลยบอกเขาจะออกนำบัตรใหม่เขายังไม่มีเวลาเดี๋ยววันที่สิบเก้าเนี่ยส่งอะไรนะส่งพระธาตุกลับไปแล้วเดี๋ยวอาจจะกลับมาเรียนที่จะมาเนี่ยอ่า เนี่ยเห็นไหมชื่อเขาอยู่ตรงอะไรนะความสามารถพิเศษโอ้ทำทุกอย่างเลยออกคนไหนนู่นนี่นั่นที่ตรงที่พักทำว่าคนคนเดียวทำงานได้เยอะมากอ่าเหมือนกับเจ้าแม่กวนอิมเขาเรียกว่าพันตาพันมืออะไรเนี่ยอ่าคล้ายๆทำนองนี้แหละนะโอเคต่อไป ที่อยู่ไม่ต้องพูดนานนะที่อยู่ก็ใส่อ่างสังหารแล้วใครยังไม่มีที่อยู่ไม่มีบ้านไม่มีคลินิกไม่มีอะไรยกมือขึ้น
ไม่มีที่อยู่
อ่าอันนี้ยังไม่มีบ้านไม่มีอะไรใช่ไหมอยากได้ไหมอยากได้บ้านไหม
อยาก
อยากได้บ้านเอาชื่อไว้ตรงนี้เลย อ่าเขียนชื่อไว้ตรงนี้เลยเบอร์โทรไว้ตรงนี้เลยแป๊บเดียวคนจะยกบ้านให้เราเป็นหลังเลยยกร้านให้เราเป็นดูแลเลยเราไม่ต้องไปสัมมาเหเรร่อนไปโน่นไปนี่ละอ่าคนจะนี่อันนี้นะเป็นนามบัตรลูกศิษย์อาตมาสิงคโปร์ชื่ออาซิม อาซิมเนี่ยแกมาเรียนนวดรุ่นยี่สิบห้า ยี่สิบหกกับรุ่นหมอเบียร์นั่นแหละ เสร็จแล้วแกมาแกก็มานั่งแกไม่ได้เรียนอะไรรหัสชีวิตแกฟังฟังแต่แกเรียนสวนมาแต่ได้เนี่ยแกไปทำนามบัตรใหม่พอทำนามบัตรปุ๊บเอาชื่ออะไรมาไว้ตรงนี้ปุ๊บเท่าแก่จะยกร้านให้เลยแกว่าโอ้ไม่เอาไม่เอาผมเป็นพนักงานพอแล้วผมไม่เอามันมาดูแลร้านนั่นปวดหัวเสร็จแล้วแกเลยรีบเปลี่ยนนามบัตรเลยรีบเปลี่ยนนามบัตรรีบเปลี่ยนเบอร์โทรเลยพอรีบเปลี่ยนเบอร์โทรนะตอนที่แกเท่าแกจะยกร้านให้แกเนี่ยโอ้โหแกงานเยอะงานเข้าเยอะเลยนะคนโทรมาแล้วคนไข้จองแกคิวแกยาวเลยแต่แกเหนื่อยแกไม่เอาแล้วแกว่าขอขอเป็นพนักงานธรรมดาเอาละแกก็เปลี่ยนนามบัตรใหม่แล้วก็เขียนเบอร์โทรพออาตมาไปสิงคโปร์ปุ๊บแกมาหาอาตมาอาจารย์อยู่ไหมเออแกบอกอาตมาใครอาซิมอ๋ออาซิมอ่ะแกจะมาช่วยบีบนวดเท้าให้อาตมาแกนวดเท้านี่เก่งมากเลยนวดอะไรนะแต่แล้วคุยไปมาแกนำบัตรให้อาตมาเนี่ยวันนั้นไปเรียนที่เชียงใหม่มาเนี่ยมาทำนามบัตรเนี่ยเท่าแกจะยกบ้านยกร้านให้ฮะมันขนาดนั้นเที่ยวอ่ะอาตมาไม่เชื่อเลยนะอาตมาบางทีเนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่เราเจอมานะมันจริงๆด้วยอ่าไม่เชื่อใครที่ไม่มีบ้านไม่มีอะไรอ่าไม่ต้องการเงินแหละแต่ขอให้มีบ้านไว้ก่อนขอให้มีร้านไว้ก่อนขออะไรสมมติว่าตอนนี้ร้านเนี่ยเราเช่าเนี่ยร้านนี้อยู่เดือนละสองพันเดือนละหมื่นเดือนละแสนหรืออะไรเราชื่อเราอะไรเราใส่ไว้ตรงนี้เลย ไม่นานเดี๋ยวเท่าแก่มันตายไปมันยกให้เราเลยหรือว่าอะไรเจ้าของมันไม่อยากให้เท่าแล้วยกให้เลยอันนี้ไม่เชื่อก็ ลองดูนะโปรดใช้วิจารณญาณการรับชม ต่อไปถ้าเป็นพนักงาน
วิจารณญาณการรับ
วิจารณญาณนะ
วิจารณ์เลย อาจารย์
บางทีไลฟ์สดมาตัดแล้วมั้งเนี่ยหมอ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 ไวๆตัดไปแล้วมั้งครึ่งชั่วโมงมันจะตัดแล้วจะมาคุยมาชั่วโมงกว่าแล้ว ต่อไปถ้าเราใครเป็นเจ้าของเจ้าของกิจการเจ้าของบริษัทเป็นเท่ากงเท่าแก่บางยกมือ อ่าอันนี้เป็นเจ้าแก่มีแค่คนเดียวนะเนี่ยโอ้งั้นไส้จะมาให้หมดเลยเนี่ยน่าจะหลายหลายคนนะจบเรียนจบไปจากนี้ปุ๊บขอให้พวกเราเป็นเท่ากงเท่าแก่เจ้าของกิจการหมดเลยเราเราเตรียมตัวเลยทำนามบัตรเลยถ้าเจอลูกน้องเจอพนักงานนะอ่าเจอพนักงานเจอลูกน้องเราควรเอาชื่อไว้ไหน ไว้ตรงอุปถัมภ์ อ่า อุปถัมภ์นี่คืออะไร อาตมาเจออะไรนะเท่าแก่ไม่ใช่พนักงานที่มาเรียนเนี่ยมีเยอะนะฮอนด้า อ่าฮอนด้าซัมซุงที่ เอ เอ ไอ เอ อะไรนะพนักงานบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งหลายในโลกเนี่ยนะ เขาหาเขาทำนามบัตรแจกพนักงานเนี่ยนะไม่ได้พนักงานทำเองนะแจกพนักงานเนี่ยเขาเอาชื่อพนักงานเนี่ยไว้ตรงไหนไว้ตรงอุปถัมภ์หมดเลยบางคนเนี่ยทำงานเนี่ยเงินเดือนน่ะเป็นเจ้าของเป็นพนักงานฮอนด้าสิบยี่สิบปีไม่กล้าออกมา แล้วก็จะทำนามบัตรก็ไม่กล้าทำไม่กล้าทำเพราะว่าอะไรนะบริษัทเขาทำให้ อ่าเลยก็อะไรนะเป็นลูกจ้างเป็นสิบยี่สิบปีนั่นน่ะ คือว่าเขาอุปถัมภ์บริษัทบริษัทรวยบริษัทได้เงินบริษัทก็ให้เงินเดือนไปเท่านั้นเท่านั้นหมื่นสองหมื่นสามหมื่นห้าหมื่นก็ได้แค่นั้นแหละไม่ ไม่รวยสักทีอุปถัมภ์ อันนี้โดยเฉพาะถ้าเอาเงินเอาชื่อไว้ตรงนี้นะคือว่าพนักงานอะไรนะ พนักงานที่อยู่ในออฟฟิศอ่ะ แต่ถ้าเป็นพนักงานที่ฝ่ายการตลาดฝ่ายที่จะต้องไปติดต่อไปเชลเป็นอะไรนะฝ่ายขายต้องออกไปติดต่องานเขาเรียกเซลแมนใช่ไหมต้องเอาชื่อไว้ตรงไหนมนุษยสัมพันธ์ เอาถ้าพนักงานเนี่ยชื่อไว้ได้แค่สองตำแหน่งตำแหน่งอุปถัมภ์กับตำแหน่งตำแหน่งอะไรนะมนุษยสัมพันธ์ทำไมเอาไว้ตรงตำแหน่งมนุษยสัมพันธ์เพราะว่าตรงนี้เนี่ย เป็นอะไรเขาไปติดต่องานไปคุยงานไปเจรจางานปุ๊บโอ้โหรีบออเดอร์เลยสั่งเลยหนึ่งคอนเทนเนอร์สองคอนเทนเนอร์หนึ่งคันสามคันคือการมนุษยสัมพันธ์ไปที่ไหนคนก็รักคนก็ชอบคือว่าถ้าภาษาภาษาพระก็เรามีสาริกาลิ้นทอง คุยอะไรก็สำเร็จหมดติดต่องานอะไรสำเร็จหมดอันนี้นะ โอเคไหมอ่าโอเคเนาะพนักงานอ่าอันนี้เป็นเถ้าแก่ของที่สมาลังเขาขายเนี่ยเราเห็นไหมไฟเลยนะสปอตไลท์เนี่ยเขาสปอตนะส่ง ถวายมามาเกือบยี่สิบกว่าดวงนะโอ้ใช้ได้นานมากอันนี้ตั้งแต่มีศาลานี่น่าจะเกือบ สิบปีละสปอตไลท์เนี่ยแล้วก็ทั่วอินโดนีเซียเนี่ยจะเป็นสปอตไลท์ของเขาหมดอ่าเสร็จแล้วหลานอาตมาเนี่ยไปอยู่ที่นั่นด้วยอ่าไปช่วยตอนนั้นอาตมาไปดูฮวงจุ้ยเขาโอ้เขามีความศรัทธาอาตมามากๆตอนแรกๆอาตมาศึกษาฮวงจุ้ยกัน เข้าไปบริษัทเขาปุ๊บมันตรงกลางเนี่ยมันจะมีน้ำตกมีกอไผ่อยู่น้ำตกไหลแล้วก็บ้านเขาก็อยู่ข้างหนึ่งแล้วก็โรงงานก็อยู่เนี่ยอาตมาเลยไปชี้เลยอินโดนีเซียไม่รู้หรอกตอนนั้นเรียนยังไม่ชำนาญโอ้น้ำตกอยู่กลางบ้านเนี่ยไม่ดีนะต้นไม้อยู่กลางบ้านเนี่ยไม่ดีนะคุณต้องขุดออกนะถมทิ้งนะอะไรเนี่ย แกเชื่ออาตมาทันทีเลยอ่าแม่ชีเอ่อเป็นญาติของแม่ชีนะ แม่ชีโทรบอกอาจารย์อาจารย์ตอนนี้พี่พี่เขยฉันอะไรฉันน้าฉันว่าอะไรมันเป็นน้าเป็นอะไรตอนเนี้ยขุดออกหมดเลยตอคงกอไผ่น้ำตกถมทิ้งเลยโอ้อาตมาตกใจหายเลยหมดไปสองพันดอลลาร์ แล้วก็ไปโรงครัวเขาว่าโอ้ไปออฟฟิศเขาโอ้ตรงนั้นมีเสาต้นหนึ่งนะคุณนะติดกระจกนะคุณเนี่ยเขาแก้หมดเลยนะโอ้อาตมาเกาหัวเลยตายแล้วกูจะกลับอินโดได้หรือไม่เนี่ยถ้าเกิดเขาไม่ลงในใจคิดอยู่นะแต่หลังจากนั้นไปพอเลยนะไม่กี่เดือนปั๊บโอ้โห ร้านของแกเนี่ยเป็นเริ่มดังเริ่มอะไรเนี่ยแล้วหลานอาตมาตอนนั้นไปช่วยหิ้วกระเป๋าช่วยอะไรไปเสร็จแล้วหลานอาตมาเลย อันนี้อาตมาพอไปถึงปุ๊บอาตมาตอนนี้มีศาสตร์ไหมศาสตร์อะไรฮงจุ้ยกับนามบัตรโอ้โหแกว่าไปไปไปแกอุ้มตัวอาตมาไปถึงปุ๊บไปไหนไปที่โรงพิมพ์เลยไปโรงพิมพ์เป็นนั่งออกแบบโรงพิมพ์นั่นประมาณสองชั่วโมงออกให้พนักงานออกให้ตัวแกนี่แกปุ๊บอาตมาก็มาสิงคโปร์อาตมาก็ทิ้งหลานอาตมาหลานอาตมาอยากจะมาเรียนเรื่องทำมาค้าขายธุรกิจเพราะว่าเห็นเท่าแก่เนี่ยแป๊บเดียวอะไรรวยน่าดูเลยเสร็จแล้วพอคุยไปคุยมา หลานอาตมาอยู่อินโดนีเซียจากสมารังอาตมาก็มาถึงหลานอาตมาก็คุยตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตักตู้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 โอ้เท่าแก่จะขยายโกดังอันที่สองกระโดดมาตู้เออเนี่ยจะซื้อรถอีกคันหนึ่งขนของไม่ไหวโอ้ออเดอร์เยอะมากเลยโอ้อาตมาว่าอะไรมันจะขนาดนั้นนะนามบัตรเนี่ยโอ้อาตมาอัศจรรย์จริงๆนะโอ้เนี่ยหลานอาตมาโทรมาอาตมาก็ต้องเชื่อนะโอ้โหมันแบบว่าออเดอร์ส่งไม่ทันอย่างเงี้ยโอ้โหเหลือเชื่อเลยอ่าไอ้พวกนี้บางสิ่งบางอย่างเนี่ยไม่ต้องเชื่อนะไม่ต้องเชื่อลองไปทำดูอ่าโทรศัพท์ ต่อไปโทรศัพท์นี่เอาไว้ตรงไหนไว้ตรงอุปถัมภ์เหมือนกันอ่าอันนี้เป็นนามบัตรอันหลังจากที่อาตมาเริ่มผนึกแล้วเริ่มอ่าเริ่มแบบว่านามบัตรเนี่ยมันต้องลองทำดูซิว่าเป็นไงอาตมาเลยให้ลูกศิษย์ที่สิงคโปร์ที่คุณแอดดี้เนี่ยออกแบบแกก็ออกแบบอันนี้โลโก้อาตมาชื่ออาตมาตำหนักแล้วก็อาตมามี contact กี่คน กี่ประเทศห้าประเทศประเทศไต้หวันประเทศไทยประเทศมาเลเซียสิงคโปร์อินโดห้าเบอร์เลยอาตมาจะขี้โลภหน่อยอาตมาก็เบอร์โทรอะไรใส่ไปพอใส่ไปปุ๊บอาตมาเข้ามามาเลเซียมามาเจอคนที่สอนนามบัตรให้มาเลเซียอาตมาก็สอนไปด้วยแต่คนนั้นเขาเรียนนิดเดียวเนี่ยแต่พอดูไปดูไปปุ๊บโอ้โหไปเจอคนที่ไปเรียนมันเป็นอะไรนะจอมยุทธเก่งกว่าเราอีกโอ้โห อะไรเราก็เลยถามว่าเป็นไงเป็นไงอันนี้นามบัตรเราโอเคไหมแกบอกว่าอาจารย์อาจารย์นามบัตรอาจารย์เนี่ยทำเยอะได้น้อยโอ้อะไรวะ เราก็เกาหัวเลยว่าทำเยอะได้น้อยเนี่ยเป็นยังไงอ่าเนี่ยแถวเนี่ยมันเยอะมากมีห้าแถวอันนี้มีแค่สามแถวอ่าคือว่ามันไม่ balance มันไม่ balance มันหนักเกินไปเยอะเกินไปคุณทำงานเนี่ยสมมติว่ายี่สิบสี่ชั่วโมงแต่ได้ค่าตอบแทนมามันไม่คุ้มกันอ๋ออันนี้ตอนหลังเนี่ยจะมาเลยว่าโอ้เป็นไงทำเยอะเลยไปสอนอินโดไปสอนในเกาะโน่นห้าวันเขาให้มาหกร้อยดอลลาร์ ลิ้นห้อยเลยนั่งเรือไปหางยาวไปเก็บสี่ชั่วโมงล่าสุดกลับมาเมืองไทยมาจัดคอร์สรุ่นสิบเก้าจำความได้ รุ่นเก้านี่ประมาณ น่าจะเจ็ดแปดสิบคนเหมือนกันเยอะกว่านี้ไปเท่าหนึ่ง เสร็จแล้วไงมีคนชื่ออะไรจำไม่ได้เลยชื่อเขาชื่อชื่อเอชื่อเอกชื่ออะไรไม่รู้ชื่อออ่างนี่แหละนะโอ้อาจารย์อาจารย์สนใจอยากจะสอนคนเยอะๆเป็นร้อยสามร้อยเราก็โอ้โหยิ่งดีเลยท่านเนี่ยเดี๋ยวผมจัดให้โอ้ผมมีอันนี้เนี่ยอาจารย์คนนี้จะขี้โม้เนี่ยนะอาจารย์สมชัยตอนนั้นอาจารย์สมชัยมาช่วยงานอาตมาอาจารย์อย่าไปเชื่อคนนี้นะผมรู้จักแกดีเนี่ยแกขี้โม้นะเราก็รับปากคนแล้วเราจะไปสอนพอไปสอนปุ๊บแกว่าจะจัดคนให้สี่ร้อยพอออกรถไปหมด เตียงเนี่ยประมาณหลังรถตู้เหมือนกันแต่ไม่มีรถตู้คันใส่เตียงเต็มเลยออกไปปุ๊บถามมีเท่าไหร่สักแปดสิบโอ้จากสามสี่ร้อยเหลือแปดสิบเอาไปไปถึงประมาณกรุงเทพอ่ะเหลือสี่สิบไปถึงชุมพรเหลือยี่สิบพอไปถึงหาดใหญ่ปุ๊บเหลือเท่าไหร่สิบสองคน เพราะรุ่นรุ่นอะไรเขาเรียกรุ่นน้ำท่วมหาดใหญ่เนี่ยตอนนั้นนะแล้วไปจัดที่นอนวัดโอ้โหน้ำก็ท่วมฝุ่นก็เต็มไปหมดสุดท้ายเราต้องไปเช่าโรงแรมกันอยู่พอเปิดวันพรุ่งนี้มาเปิดปุ๊บอ้าว ไม่ใช่ว่าสิบสองคนนี่คนนอกทั้งนั้นนะคนนอกเนี่ยไม่ไม่เยอะหรอกคนนอกนี่ลูกชายแกทั้งหมดก็สี่คนหักไปเหลือแปดคนพระเณรที่วัดถาวรมาเรียนอีกประมาณสามองค์คนมาเรียนจริงๆประมาณห้าคน จ่ายตังค์รอบนั้นนะอาตมาหืดขึ้นคอเลยนั่งรถจากนี่ไปหาดใหญ่หมดไปประมาณ สองหมื่น ขากลับมาได้มาแค่ห้าพันนามบัตรอันนี้อาตมาเอาตุ้มขยะเลยไม่เอาละเพราะว่าทำเยอะได้น้อยเนี่ยลงทุนเยอะแต่ผลกำไรได้น้อยอันนี้ก็ต้องดูนะบางคนเห็นอาตมาว่าโอ้ยอาจารย์บางคนก็เรียนจำอาตมาได้เบอร์โทรใส่นี่เยอะๆได้เนี่ยไม่ดีนะอันนี้อันนี้คือว่าไม่ผ่านเหมือนกันนะคือว่าเอาใส่ให้มัน balance เห็นไหม การทำนามบัตรเนี่ยต้องอะไรนะ ให้บริษัทชื่อบริษัทเนี่ยให้เด่นให้ชัดเสร็จแล้วก็ชื่อตัวเราให้เด่นให้ชัดสองอย่างเนี่ยพอละอย่างอื่นนะชัดไม่ชัดไม่ต้องไปสนใจ อ่านะชื่อบริษัทกับชื่อเนี่ยให้เด่นเด่นอ่าอ่าสองอย่างส่วนเขาจะสนใจเรื่องที่อยู่เขาจะสนใจอีเมลเบอร์โทรเขาเอาแว่นขยายมาเองเขาจะไปค่อยๆเสาะหาเองนะเอาเอาชื่อบริษัทกับชื่อเราสองอย่างจำไว้ให้ชัดเด่นอันนี้ก็เป็นเจ้าของอ่าเนี่ยขายน้ำมัน ผู้ตัวแทนจำหน่ายที่อินโดนีเซียเป็นของเยอรมันมาสิงคโปร์สิงคโปร์ก็ส่งไปอันนี้เป็นลูก นามบัตรนี่ส่วนมากจะเป็นของอินโดที่จะมาทำ PowerPoint เนี่ยนะแต่อะไรนะอันนี้ก็เป็นหนึ่งในที่อาตมาเชื่อมากเลยนะเขาไม่ค่อยถ้าเพราะว่าเป็นลูกชายของอะไรนะที่สุรพยา ไม่ใช่ลูกชายน้องสาวน้องชายทำอะไรไม่สำเร็จมากพี่สาวเลยปวดหัวมากเลยน้องชายคนนี้อันโน้นก็ไม่สำเร็จอันนี้ก็ไม่ไม่สำเร็จ พ่อก็ปวดหัวสุดท้ายเนี่ยบอกให้มาเจออาตมาพอมาเจออาตมาปุ๊บอาตมาก็แนะนำทำนามบัตรพอทำนามบัตรปุ๊บโอ้โหมันมันเป็นหุ่นมันเท่าแก่นะตัวมันสั้นๆนะอ้วนๆมันไปทำเลยรีบทำนามบัตรเนี่ยมันเชื่อมากพอทำนามบัตรปุ๊บไม่เกินสามเดือนโอ้โหธุรกิจเนี่ยปั๊บเดียวคนงานอะไรนะ สามสิบสี่สิบคนตึกเนี่ยไม่พอไม่พอเลยใส่เสร็จแล้วจนท้ายตอนเนี้ยตอนนั้นมาดูแลบริษัทของพ่อตัวเองนะเพราะว่าเมื่อก่อนนี้พี่สาวเป็นคนดูแลเอาไปมาพี่สาวพี่เขยโกงพ่อเป็นสิบสิบล้านเลยเสร็จแล้วแกต้องมาบริหารจัดการปรับปรับปรุงบริษัทอะไรนะให้ใหม่หมดเลยอะไรเนี่ยโอ้อันนี้เด็กคนนี้ถือว่าสุดยอดมากนะเวลาอาตมาลงจาการ์ตาปุ๊บนี่จะเอาละเล็กเซอร์มารับเลยนะอาพาร์ตมารับเลยแล้วก็ไปเลี้ยงอาหารเกาหลีอาหารญี่ปุ่นอาหารอินเดียไปภัตตาคารที่อาตมาอ้วนนี่ไม่ใช่แหละลูกศิษย์เลี้ยงดีนะตอนนี้เราเห็นแค่นี้นะเดี๋ยวกลับไปอินโดไปสิงคโปร์กลับมาอาตมาน้ำหนักน่าจะขึ้นอีกสิบโลแล้วยุ่งเลยนะเพราะว่าลูกศิษย์เลี้ยงดีนะลูกศิษย์รวยนะโอเคใกล้จบแล้ว อันนี้เป็นอะไรนะ เป็นอะไร เป็นใครรู้จักไหมเนี่ย ซี อี โอ อี ซี ซี อี โอ อ่า Facebook ใช่ไหมอ่า Facebook เป็นไงบ้างแต่มาก็แปลกนะเพราะว่าอะไรนะนำบัตรเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นอะไรทูหรือว่าเป็นสามเหลี่ยมหรือว่าเป็นข้างบนเนี่ยไม่ดีแต่รู้สึกว่าตอนมาตอนนี้เห็นเห็นคลื่นละเห็นไหมอ่าอะไรนะ Facebook เนี่ยเริ่มจะมีปัญหาละล่าสุดอ่าอาทิตย์ที่แล้ว Facebook ล่มเลยใช่ไหมโอ้ยแต่มาก็ตกใจเลยรูปภาพเรากองไว้ใน Facebook แต่เนี่ย Facebook แต่มามีประมาณสี่อันแล้วนะทำไมวะอ้าวลืมนี่ลืมรหัสลืมเนี่ยมันไม่ให้ยอมมันเราโพสอะไรไปนิดหน่อยมันบล็อกเราไปเฉยเลยโอ้โหบางอันเนี่ยกู้คืนมากว่าจะได้สามเดือนแล้วก็ไปสมัครใหม่พอสมัครใหม่ปุ๊บบางทีเนี่ยเรามานั่งไลฟ์สดเดี๋ยวต้องขอบคุณมันกันเดี๋ยวเกิดมันบล็อกอาตมาอยู่ ขอบคุณ Facebook นะลืมไปเนี่ยมันมันมันชอบบล็อกบล็อกบล็อกล็อกเราไว้ตลอดเลยมันมี ไอ เอ ด้วยมันรู้ว่าเราคิดอะไรพูดอะไรมันนินทามันไม่ได้นะเดี๋ยวมันเดี๋ยวต้องฮะ เอ ไอ ใช่ถ้าว่าเรานินทาไม่ได้มาบอกว่าไม่ดีนะ Facebook เนี่ยดีนะแต่ว่าตอนหลังๆเนี่ยเริ่มเลยนะเริ่มเก็บตังค์เก็บอันนี้เวลาเราเทศก็ดีบรรยายก็ดีสอนนี่เพราะว่ามันเป็นการธุรกิจปุ๊บมันก็จะไม่ให้คนเห็นคนอันนี้เราต้องไปจ่ายตังค์จ่ายอะไรปุ๊บเอาไปมาคนหลังๆมาเนี่ยไม่ค่อยดูละไม่ค่อยเล่นละเด็กยุคใหม่ๆมันเริ่มแล้วนะไปทาง TikTok บ้าง Instagram บ้างอะไรบ้างมันเริ่มมีของใหม่เข้ามาละแล้วก็ไม่ต้องจ่ายสตังค์เห็นไหมนะครับลูกศิษย์มาหมอหมอนรัตน์เนี่ยแกไม่ค่อยหลังๆมาไม่ค่อยโพสไม่ค่อยอะไรพี่พี่จะไปเล่น TikTok TikTok แป๊บเดียวปล่อยไปโอ้โหคนดูเป็นหมื่นเป็นพันคนเห็นเยอะเลยอ่าอันนี้แหละบางทีบางอย่างเนี่ยบาง Facebook เนี่ยอาจจะเดี๋ยวต้องเรียก ซี อี โอ นี่มาพบสักหน่อยขอตังค์แบ่งสักมาสักหน่อยนะเดี๋ยวจะมาแนะนำเปลี่ยนนามบัตรใหม่อะไรนั่นแต่ไม่แน่ถ้าเขาได้ยินแล้วเดี๋ยวมายุ่งเดี๋ยวกัน อ๋อโอบามา โอบามาอดีตนายกอะไรนะ มาประธานาธิบดีอเมริกาเครียดไม่เครียด เครียดไงไม่มีเลยนะข้างในเครียดแต่ถ้าดูในนี้ไม่เครียดนะแต่ดูอีกด้านหนึ่งโอ้โหเต็มเลย อ่าเห็นไหมแต่บางทีเนี่ยเราจะเข้าไปพบโอบามาเนี่ยง่ายไหมถ้าถ้าแกเป็นนายกเนี่ยไม่ง่ายเพราะว่าแกปิดตรงนี้เห็นไหมแกจะเข้าพบเนี่ยมีด่านหนึ่งด่านสองด่านสามแต่มาเคยไปพบผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยโอ้ไม่ง่ายนะแม้แต่ทักษิณขนาดไม่เป็นนายกละไปเจอที่ดูไบเนี่ยอยู่ๆเราจะขับรถเข้าไปในหมู่บ้านไม่ได้หรอกต้องมีสกงสแกนแล้วรถเนี่ยท่านจะส่งรถมารับถึงที่อะไรนะโรงแรมที่เราพักแล้วก็เอารถเข้าไปถ้ารถคันอื่นเข้าไปเนี่ยเขาไม่ให้เข้าไปต้องรถส่วนตัวท่านเนี่ยพาเข้าไปพระเจ็ดพระหกห้าหกรูปแล้วก็เด็กวัดอีกสามสี่คนเนี่ยทิดจอยก็เข้าไปทิดจอยนี่ไม่ดูเขานึกว่าทิดจอยนี่เป็นอะไรตัวดำๆนึกว่าจะเป็นอะไรนะอะไรนะอ่ามือมือกาดมืออะไรเนี่ยเออก็น่ากลัวเลยนะที่ไหนได้เอามากับพระเดี๋ยวก็ไม่เป็นไรเลยรอดเลยเพราะว่าทิดจอยนี่ดูๆนี่ไปไหนปุ๊บเนี่ยถ้าใส่สูทดีๆแต่งตัวดียืน ล้วงกระเป๋าเนี่ยนะเลี้ยวซ้ายก็โอ้เขานึกว่าเป็นบริการนะ ใส่แว่นดำด้วยนะขังนะแต่ว่า ขังเออ อืมโอเคเข้ายากนะเข้าเข้ายากโอเคต่อไป อ่าอันนี้ อ่านี่ใคร อโนอโนอ่ารัฐอ่าใช่อันนี้ก็ส่วนมากนามบัตรเนี่ยมันเขาจะเอาเป็นผู้นำเป็นประธานเป็นอะไรเขาจะเอาใส่ไว้ตรงทีมงานหมดนะเพราะว่าต้องมีอำนาจมันต้องสั่งการได้ อืมอันนี้ทักษิณใช่ไหมทักษิณกับยิ่งลักษณ์นี่เหมือนกันเลยใช่ไหมอ่าตอนนี้มาเชียงใหม่แล้วเมื่อวานดูข่าวโอ้โห ถ้าไม่ติดงานพวกเราเนี่ยอาตมาจะไปแล้วไปไหนไปหาใครนะ ไปหาใครอ่ะเดี๋ยว ไปหาหลวงพ่อเจ้าคณะจังหวัดอ่าเพราะหลวงพ่อเจ้าวัดกับอาตมาสนิทกันมากนะไม่รู้เขาไปงานไหนไม่รู้ไม่รู้ท่านไม่เรียกเลยถ้าท่านอยู่แถวเชียงใหม่นี่ท่านน่าจะกลิ้งจะมาหน่อยเพราะว่าไม่ใช่อะไรเห็นอ่าอ่าอะไรนะ อ่าคุณทักษิณยังใส่ปลอกคออยู่เนี่ยอาตมาอยากจะไปหักคอสักหน่อยครึกครึกเนี่ยนะไม่ได้หักคอให้เลยนะว่าแต่ไม่แน่เขาจะใส่ไปงั้นนะนะ action ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวถ้า
เป็นการเมืองมากกว่าไหมอาจารย์เป็นการ
นะ ใช่ใช่ใช่นั่น
การเมืองมากกว่า
นั่นแหละเพราะว่าถ้าไม่ใส่ปุ๊บเดี๋ยวจะเข้าไปในคุกเลยจะยุ่งเลยนะ
เขาก็อยากให้เข้านะอาจารย์
การ ไม่ไม่การเมืองเราอย่าไปคุยนะเดี๋ยวอาตมาอยู่ไม่ได้เดี๋ยวเมืองไทยฮะหลบหลบหลบ อ่ะโลโก้เนี่ยพยายามอย่ามีอะไรนะกรอบเมื่อกี้โปรตุ้ยบอกกรอบนี่คือว่าเป็นวงกลมเป็นกรอบเห็นไหมแบบแบบแบบดำเมื่อกี้เห็นไหม มีเส้นมีกรอบเนี่ยเห็นไหมมีกรอบพวกนี้โลโก้พวกนี้ไม่ดีเห็นไหมอ่าไม่สามารถที่จะเจริญเติบโตเราดูข้างๆเนี่ยไม้ที่อยู่ในกระถางเนี่ยมันโตมันไม่ได้กินน้ำปุ๊บเหี่ยวแห้งหมดอาตมากลับมาทีไรเหี่ยวแห้งหมดอาตมาต้องมานั่งรดน้ำเห็นไหมไอ้ต้นไม้ที่ห้อยๆมันอยู่ในรากมันลอยน้ำลอยฟ้ามันไม่ได้กินดินมันไม่ได้ลงดินเนี่ยมันอะไรนะไอ้ที่มีเส้นมีกรอบพวกเนี้ยไม่ดีนะอ่าเนี่ยพวกมีเส้นมีกรอบเนี่ยเหมือนกับผู้บริหารอะไรนะออกกันไหนอ่าพระธาตุบรมธาตุสิริราชเห็นไหมเขาจะทำอะไรเขาเพราะเขาเป็นแค่ยังอยู่เป็นผู้ออกกันไหนแต่เขาไม่ได้อยู่ระดับไหนคนที่สูงสุดอ่ะนะอ่าเป็นคนที่สูงสุดนี่เป็นอ่าเจ้าของอะไรซาร่าบริษัททิฟฟี่อ่าคุณอะไรไม่รู้ที่เราดูข่าวเนี่ยนะอันนี้ไปโดนไปเจอมาหมดแล้วนะวันนั้นเนี่ยมันมีกรอบมีอะไรปุ๊บเขาเลยก็ต้องอะไรนะ ไม่สามารถที่จะทำอะไรนอกกรอบได้มันมีจำกัดด้วยเฉพาะรอบเนี่ยอ่ามันเป็นงานของรัฐบาลร่วมรัฐบาลด้วยแล้วก็ทำอะไรไม่ได้เต็มที่เนี่ยเขาบอกเลยไหมไอ้ที่มีตีกรอบมีเส้นมีอะไรปุ๊บเนี่ยไม่ดีมีมันมีขีดจำกัดอ่าทำอะไรยังไม่นี่นะเราดู Apple เห็นไหมทำไม Apple มันต้องเว้าตรงนี้เห็นไหม มันต้องเว้าตรงนี้เห็นไหม Apple เห็นไหมอ่า เพราะอะไรตรงนี้เป็นช่องอะไรนะ
ช่องว่างก็อาจารย์
ช่องว่างที่เงินเข้าอ่าเห็นไหมช่องว่างเงินเข้ามันมันเบ้าเนี่ยมันเบ้าเนี่ยมันก็เหมือนกับให้เงินเข้ามาทางนี้อ่า
ไหลลงเหมือนใจกระปุก
ต่อไปใครทำโลโก้พยายามบิ๊กซีเราเห็นบิ๊กซีไหม ไหมบิ๊กซีไหมบิ๊กซีใช่เงินเข้าไหมอะไรนะอีกอันหนึ่งนะอะไรนะ
Google
แมคโดนัลด์เห็นไหมมันต้องมีทางเข้าอ่ะนะแม่เหล็กอ่ะมันเหมือนกับ N อะไรนะ N เซเว่น Eleven ทำไมมันไม่ N ตัวนี้มันเป็น N อ่ะเป็นแม่เหล็กอ่ะไหมเหมือนแม่เหล็กดูดซับอ่านี่แหละบางทีไอ้พวกโลโก้โลโก้เนี่ยมันต้องเขาก็ต้องหาอะไรนะพวกดีทรงดีไซเนอร์เนี่ยออกแบบอ่าอย่างกับคนชมพู่เนี่ยนะต่อไปเนี่ยต้องเอาอะไรนะไม่รู้คนชมพู่นี่ออกแบบเองดีไซน์เองหรือว่าอะไรหรือว่า มีลูกน้องถ้ามีลูกน้องเนี่ยต้องส่งลูกน้องมาเรียน มาเรียนเพราะอะไรมาเรียนปุ๊บเนี่ยเขาจะมีไอเดียมีการออกแบบอันนี้เอาไม่ต้องเอาอะไรแค่หลักการอะไรนะ เก้าช่องนี้ก็พอละไปออกแบบไม่ว่าโปสเตอร์นามบัตรหรือว่าอะไรงานการงานอะไรเนี่ยไปออกแบบทำแบบว่าโอ้โหหลวงพ่อจัดกฐินพระป่า เงินเข้ามาสิบล้านโอ้โหหลวงพ่อว่าทุกปีเนี่ยเข้ามาล้านเดียวโอ้โหหืดหืดข้อปีนี้เข้ามาสิบล้านอะไรนะคือว่าต้องออกแบบแบบว่าให้มันอะไรนะ ให้มันดีๆสมมตินักลงนักร้องดาราอาจะมา ร้องเพลงอะไรอะไรออกแบบให้ปุ๊บเนี่ยเกิดปัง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 ปุ๊บเนี่ยโอ้โหรับรองบริษัทของคุณชมพู่นี่ เหนื่อยเลยทำงานแบบว่า สั่งนามบัตรร้อยแผ่นโอ้ไม่ว่างตอนนี้คิวยาวไปถึงปีหน้าโอ้จะมาทำไงดีเนี่ย ย่งเลยนะ
นำบัตรลอยปีหน้า
เห็นไหม ฮะอ้าวจะไปแล้วเหรอคิวไม่ว่างเออถ้าอาตมาโทรไปเนี่ยห้ามนะคิวไม่ว่างนี่ไม่ได้นะต้องคิวว่างทันทีนะ
นาน
ตอนอาตมานี่จะเป็นคนชอบจี้ตูดนะเวลาจะมาทำโปสเตอร์ส่งส่งส่งเนี่ยอย่างกับหลานอาตมาเนี่ยแจ็คเนี่ยมันทำโปสเตอร์มันไม่ได้ดังใจอาตมาสักทีเลยอ่ะเพราะมันก็ไม่ได้มานั่งนั่งมันรู้อยู่แต่มันไม่ค่อยไม่ได้นั่งมาเรียนไงมันไม่ไม่ได้อันนี้มันก็ออกแบบตามสไตล์มันเอาความรู้สึกมันบางทีเราก็ว่าต้องเอาแบบนี้แบบนี้นะ
ห้าวันพอ
บางบางทีไอ้คนที่มาเรียนเสร็จแล้วมันก็ไม่ว่างแล้วตอนเนี้ยกว่าจะให้อาตมาโอ้คอจะจี้ตูดละโอ้อาตมาเลยเหนื่อยอันนี้ก็อันนี้ก็เป็น